สวัสดีครับ ผมกายภาพบำบัดชวกิจเก้าเอี้ยนนะครับ มีคำถามมาว่าตัวนี้จำเป็นไหมใช้ยังไงนะครับ มันคือขาตั้งแล็ปท็อปที่ใช้บนโต๊ะทำงาน เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ฟังว่าควรจะใช้ยังไง แล้วก็เพียงพอไหมที่จะจัดโต๊ะทำงานให้ ergonomic นะครับ เป็นวัสดุเหมือนเป็นอลูมิเนียมอย่างนี้นะครับ แข็งแข็งแรงมาก มีน้ำหนักดีเลยนะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันหมุนได้ด้วยเนาะเรามาดูที่ความสูงกันก่อนนะครับ ความสูงเนี่ยก็จะอยู่ที่ สิบหก เซนนะครับ ความชันเนาะ เก้าสิบ องศาก็ยังได้เลยนะ วางนอน แบบศูนย์องศาอย่างนี้ได้นะครับ ทีนี้เราต้องปรับยังไงให้มันพอดีกับเราใช่ไหมครับ เริ่มจากการปรับเก้าอี้ความสูงของเราเนี่ยพอดีกับโต๊ะนะครับ โดยการปรับความสูงขึ้นมาแล้ววางแขนดูนะครับ ว่าถ้าเกิดข้อศอกเราอยู่ในระดับใกล้เคียงกับโต๊ะแล้วก็ถือว่าโอเคนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดสมมุติเราไม่ใช้เราใช้โน้ตบุ๊กนั่งทำงานแบบนี้เลยเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือไหล่เราก็จะห่อใช่ไหมครับ คอเราก็จะก้ม แล้วเราก็มีแนวโน้มไหล่ห่อคอยื่นไปด้านหน้าเรื่อยๆใช่ไหมครับ อันเนี้ยไม่ ergonomic แน่นอน เราก็เลยจะต้องมีตัวอุปกรณ์ตัวเนี้ย stand นี้ขึ้นมานะครับ วิธีการปรับก็คือเราปรับให้ความสูงของหน้าจอเนี่ยต่ำกว่าระดับสายตาเล็กน้อย แล็ปท็อปเนี่ยควรจะใช้งานตัวมันเองแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆ ใช้งานไม่นาน แต่ว่าถ้าเราจะต้องนั่งทำงานนานด้วยแล็ปท็อปเนี่ยแนะนำให้ใช้คีย์บอร์ดแยกแล้วก็เมาส์แยก จริงๆแล้วถามว่าเป็นอุปกรณ์ที่ดีไหมช่วยเรื่องของการจัดโต๊ะทำงานให้ ergonomic ไหมนะครับ ตอบได้เลยว่าดีมากเลยนะครับ ช่วยทำให้เราอยู่ในท่าทางที่ ergonomic จริงๆนะครับ แนะนำถ้าเกิดใครที่ทำงานบนแล็ปท็อปและต้องนั่งทำงานนานบนโต๊ะทำงานนะครับ ควรจะมีไว้ใช้นะครับ ก็คือตัว laptop stand ตัวนี้นี่เอง ทีนี้ยี่ห้อก็สามารถหาซื้อได้ทั่วไปนะครับ เน้นที่ความคงทนนะครับ ถ้าราคาสูงขึ้นหน่อยก็จะมีฟังก์ชันต่างๆ ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่งบของแต่ละคนนะครับ ความสำคัญจริงๆแล้วเนี่ยอยู่ที่ความสูงที่ปรับได้ องศาที่มันปรับทิวขึ้นมาได้ ไม่ใช่ใช้แค่ตัวนี้เท่านั้นเนาะ ก็ควรจะใช้คีย์บอร์ดแล้วก็เมาส์แยกด้วยเหมือนกัน จบแล้วสำหรับรีวิวตัว laptop stand อันนี้นะครับ การขายสินค้าติดตะกร้าก็ยินดีนำไปใช้ได้เลยนะครับ อยากจะให้ทุกคนใช้สินค้า ergonomic อย่างถูกวิธี ไม่ปวดนั่งได้ถูกวิธี นอนได้ถูกวิธีนะครับ